การเสียดินแดน สิบสี่ ครั้งของไทย นับตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบห้า จวบจนปัจจุบัน ประวัติศาสตร์ชาติไทย ต้องเสียดินแดนให้ต่างชาติ ถึง สิบสี่ ครั้ง มีดินแดนส่วนใดบ้างนั้น มาชมกันเลยครับ ครั้งที่หนึ่ง เสียเกาะหมาก ปีนัง ให้กับประเทศอังกฤษ เมื่อ สิบเอ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า พื้นที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ตารางกิโลเมตร ในสมัย รัชกาลที่หนึ่ง เกิดจากพญาไซบุรี ให้อังกฤษเช่าเกาะหมาก เพื่อหวังจะขอให้อังกฤษคุ้มครองเกาะหมาก จากกองทัพของกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ซึ่งยกทัพมาจัดระเบียบหัวเมืองปักใต้ ในที่สุดอังกฤษก็ยึดของเอาไป ครั้งที่สอง เสียทวาย ตะนาวศรี ให้กับพม่าเมื่อ สิบหก มกราคม พ.ศ. สองพันสามร้อยสามสิบหก พื้นที่ ห้าหมื่นห้าพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง แต่เดิมเป็นของไทยครั้งสมัยสุโขทัย มังสัจจา เจ้าเมืองทวาย เป็นไส้ศึกให้พม่า รัชกาลที่หนึ่ง ไม่สามารถตีคืนจากพม่าได้ ประกอบกับชาวเมืองทวายไม่พอใจกองทัพไทย ที่เข้ายึดครอง จึงตกเป็นของพม่าไป ครั้งที่สาม เสียบันท้ายมาศฮาเตียนให้กับฝรั่งเศสเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ในสมัยรัชกาลที่สอง ครั้งที่สี่ เสียแสนหวี เมืองพง เชียงตุง ให้กับพม่า เมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบแปด พื้นที่ หกหมื่นสองพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สาม แต่เดิม เราได้ดินแดนนี้มาในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง โดยพระเจ้ากาวิละ ยกทัพไปตีมาขึ้นอยู่กับไทย ได้ ยี่สิบ ปี เนื่องจากเป็นดินแดนที่อยู่ไกล ประกอบกับเกิดกบฏเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ และเกิดกบฏ ทางหัวเมืองปักใต้ กลันตัน ไซบุรี ไทยจึงห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่มีกำลังใจจะยึดครอง หลังจากนั้น พม่าเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษ เชียงตุง ก็เป็นของอังกฤษโดยสิ้นเชิง ครั้งที่ห้า เสียรัฐเปรักให้กับอังกฤษ เมื่อพ.ศ. สองพันสาม ร้อยหกสิบเก้า ในสมัยรัชกาลที่สาม เป็นการสูญเสียที่ทำร้ายจิตใจคนไทยทั้งชาติ เพราะเป็นการสูญเสียที่ห่างจากครั้งก่อนไม่ถึงหนึ่งปี ครั้งที่หก เสียสิบสองปันนา ให้กับจีน เมื่อหนึ่งพฤษภาคม พศสองพันสามร้อยเก้าสิบสาม พื้นที่ เก้าหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ เป็นดินแดนในยูนานตอนใต้ ของประเทศจีน เมืองเชียงรุ้ง เป็นเมืองหลวงของไทยใหญ่ สมัยรัชกาลที่หนึ่ง ต่อมาเกิดการแย่งชิงราชสมบัติกันเอง แสนหวีฟ้า มหาอุปราช หนีลงมาพึ่งพระบรมโพธิสมภาร ในสมัยรัชกาลที่สาม ได้เกณฑ์ทัพเชียงใหม่ ลำปาง ลำพูน ไปตีเมืองเชียงตุง แต่ไม่สำเร็จ เพราะไม่พร้อมเพรียงกัน มาในสมัยรัชกาลที่สี่ ได้ให้กรมหลวงลวสาธิราชสนิท ต้นตระกูลสนิทวงศ์ ยกทัพไปตีเชียงตุงเป็นครั้งที่สอง แต่ไม่สำเร็จ จึงต้องเสียไปให้จีน ครั้งที่เจ็ด เสียเขมร และเกาะหกเกาะ ให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยสิบ พื้นที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่สี่ ฝรั่งเศสบังคับให้เขมรทำสัญญารับความคุ้มครองจากฝรั่งเศส หลังจากนั้นได้ดำเนินการทางการทูตกับไทย ขอให้มีการปักปันเขตแดน เขมรกับยวน แต่กลับตกลงกันไม่ได้ ครั้งที่แปด เสียสิบสองชุไทย เมืองไล เมืองเชียงข้อ ให้กับฝรั่งเศส เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พวกฮ่อก่อกบฏ ฝ่ายไทย จัดกำลังไปปราบสองกองทัพ แต่ปฏิบัติเป็นอิสระแก่กัน อีกทั้งแม่ทัพทั้งสองไม่ถูกกัน จึงเป็นโอกาสให้ฝรั่งเศส ส่งทหารเข้าเมืองไล โดยอ้างว่า มาช่วยไทยปราบฮ่อ แต่หลังจากปราบได้แล้ว ก็ไม่ยอมยกทัพกลับ อีกทั้งไทย ก็ไม่ได้จัดกำลังไว้ยึดครองอีกด้วย จนในที่สุดไทยกับฝรั่งเศส ได้ทำสัญญากันในเมืองแถง เบียนโฟ ยอมให้ฝรั่งเศสรักษา เมืองไล และเมืองเชียงข้อ ครั้งที่เก้า เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำสาละวิน ห้าเมืองเงี้ยว และสิบสามเมืองกะเหรี่ยง ให้กับประเทศอังกฤษ ในสมัยรัชกาลที่ห้า เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ทางด้านรัฐศาสตร์ เศรษฐกิจ และทรัพยากรอันอุดม ด้วยดินแดนผืนป่าอันอุดมสมบูรณ์ยิ่ง ครั้งที่สิบ เสียดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง อาณาจักรล้านช้าง หรือประเทศลาว ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สาม ตุลาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พื้นที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า พื้นที่นี้เป็นของไทยมาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนเรศวร ต้องเสียให้กับฝรั่งเศสตามสัญญา ไทยกับฝรั่งเศส เท่านั้นยังไม่พอ ฝรั่งเศส เรียกเงินจากไทยหนึ่งล้านบาท เป็นค่าเสียหาย ที่ต้องรบกับไทย เสียค่าประกันว่า ไทยต้องปฏิบัติตามสัญญาอีกสามล้านบาท และยังไม่พอ ฝรั่งเศสได้ส่งทหาร มายึดเมืองจันทร์ และตราด ไว้ถึงสิบห้าปี นับว่าเป็นการเจ็บปวดที่สุดของไทย ถึงขนาด ที่เจ้านายฝ่ายใน ต้องขายเครื่องแต่งกายเพื่อนำเงินมาถวายรัชกาลที่ห้า เป็นค่าปรับ รัชกาลที่ห้าต้องนำถุงแดงเงินพระคลังออกมาใช้ ครั้งที่สิบเอ็ด เสียดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตรงข้ามหลวงพระบาง ดินแดนในทิศตะวันออกของน่านคือ จำปาสักและไซยบุรีให้กับฝรั่งเศส เมื่อ สิบสอง พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก พื้นที่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทย ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อขอให้ฝรั่งเศสคืนจันทบุรีให้กับไทย แต่ฝรั่งเศส ถอนไปแต่จันทบุรีแล้วไปยึดเมืองตราดแทนอีกห้าปี แล้วเมื่อฝรั่งเศส ได้หลวงพระบางแล้ว ยังลุกล้ำย่านนาดี ด่านซ้ายจังหวัดเลย และยังได้เอาศิลาจารึก ที่พระเจดีย์ศรีสองรักไปด้วย ครั้งที่สิบสอง เสียมณฑลบุรพา พระตะบอง เสียมราช ศรีโสพล ให้กับฝรั่งเศส เมื่อ ยี่สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้ สี่สิบเก้า พื้นที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับฝรั่งเศส เพื่อแลกกับตราด เกาะกง ด่านซ้าย ตลอดจนอำนาจศาลไทย ที่จะบังคับต่อคนในบังคับของฝรั่งเศสในประเทศไทย เพราะขณะนั้นมีคนจีน ยวนไปพึ่งธงฝรั่งเศสกันมาก เพื่อสิทธิการค้าขาย ฝรั่งเศสก็เพียงแต่ถอนทหารออกจากตราดกับด่านซ้าย เมื่อ หก กรกฎาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบ คงเหลือแต่เกาะกงไม่คืนให้กับไทย ครั้งที่ สิบสาม เสียรัฐกรันตัน ตังกานู ไซบุรี ปลิต ให้กับอังกฤษ เมื่อ สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด พื้นที่ แปดหมื่น ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่ห้า ไทยได้ทำสัญญากับอังกฤษ เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจศาลไทยที่จะบังคับคดีความผิดของคนอังกฤษในไทย ครั้งที่ สิบสี่ เสียเขาพระวิหารให้กับเขมร เมื่อ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยห้า พื้นที่ สอง ตารางกิโลเมตร ในสมัยรัชกาลที่เก้า ตามคำพิพากษาของศาลโลก ให้เขาพระวิหารตกเป็นของเขมร เนื่องมาจากหลักฐานสำคัญของเขมร ในสมัยที่เป็นของฝรั่งเศส เมื่อรู้ว่ากรมพระยาดำรงราชานุภาพ จะเสด็จเขาพระวิหาร จึงขึ้นไปก่อนแล้วชักธงชาติฝรั่งเศสรับเสด็จ แล้วถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน และนำมาใช้เป็นหลักฐานสำคัญ ที่แสดงต่อศาลโลก ทำให้เขมรชนะด้วยเสียง เก้าต่อสาม ถ้าชอบคลิปของเราช่วยกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยครับ